สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้มีอัปเดตใหม่นั่นเอง เป็นมินิอัปเดต มีอะไรสำคัญในการอัปเดตเล็กๆนี้บ้าง ก็จะมีเป็นแบบปลาตัวใหม่นะครับ มีปลา มี enchant ใหม่ รายละเอียดไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมก็สรุปอะไรที่มันสำคัญสำคัญแล้วกันนะ อัปเดตใหญ่สิ้นเดือน โอ้ย นานเลยครับ สิ้นเดือนมีนามีอัปเดตใหญ่นะ สรุปสาระสำคัญเลยนะครับคุณผู้ชมมันก็จะมีปลา exotic ตัวใหม่นะ เป็นวาฬสีน้ำเงิน มีปลา mythical ไม่ใช่ดิ ปลาระดับพิเศษนะครับโมบี้ตัวหนึ่งแล้วก็มี enchant ใหม่นะครับ แค่นั้นแหละมินิอัปเดตแค่นี้เอง มี 3 อย่างอะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ไปรวบรวมข้อมูลมาหมดแล้วนะ เอาล่ะ ครบจบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยฮะ เริ่มต้นให้มาที่เกาะเทราปินนะครับ เราจะมาซื้อโทเทมก่อนนะ โทเทมเรียกฝนนั่นเองฮะ โอ้ยค่ะ มีปลาเกิดนะ คราเคนเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอไปซื้อโทเทมก่อนครับ จะอยู่เกาะเทราปินนะครับ ไป ขึ้นไป โทเทมราคาไม่แรงด้วยฮะ นิดเดียว 2,000 โอเคครับ ผมเจอแล้วคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะ เอาเป็น 100,000 ละ เอา100 ชิ้นไปเลยปะเผื่อไว้ก่อนนะ เราจะได้ไม่ต้องมาบ่อย ส่วนวิธีเรียกวาฬสีน้ำเงินเนี่ยก็ง่ายมากเลยครับ ให้เรากดโทเทม โทเทมเร่งเวลากับโทเทมเรียกฝนเนี่ยสลับกันไปมาแค่นั้นเองอะไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ตกครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าวาฬสีน้ำเงินเนี่ยมันจะตกยากหรือเปล่านะ อาจจะตกยากเหมือนออก้าก็ได้นะครับ ออก้าเนี่ยมันมี 4 ตัวเนาะ4 หรือ 5เนี่ยแหละ 5 ตัว 5 ตัว อันนี้ก็เรียกกันไปเลยนะครับ โทเทมเรียกฝน โทเทมเร่งเวลา 2 ตัวใช้สลับกันไป เดี๋ยวก็เจอ ผมว่าใช้ไม่เกิน 10 ครั้งก็น่าจะได้แล้วล่ะ คุณผู้ชมครับ มันเกินคาดมากๆเลยฮะ ผมกดไปทีเดียวอะวาฬสีน้ำเงินเกิดเลย โอเคมา ทีเดียวก็ติดเลย โอ้โหไอเราก็ซื้อมาตั้ง 100 ชิ้นแน่แล้วอีก 99 ชิ้นนี่ผมจะเอาไปใช้ทำอะไรวะนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามัน summon เกิดตรงใกล้ๆเกาะไหนฮะ เดี๋ยวผมจะขับเรือไปเรื่อยๆแล้วกันนะเผื่อจะเจอนะ กลางคืนด้วยฝนตกด้วยมองยากมาก ผมจะส่วนใหญ่น่าจะเกิดตรงแถว sunstone นะ เหมือนออก้าฮะออก้าเกิดใกล้ sunstone บ่อย หาต่อไป เดี๋ยวก็เจอวันนี้ ฝนก็ตกมืดก็มืด ทัศนวิสัยย่ำแย่ ไม่เป็นไร วันนี้แหละฮะ ผมจะต้องหวดปลาสีน้ำเงิน เฮ้ย คุณผู้ชมมันมีจริงไหมเนี่ย อ้าว ผมเจอพอดีเลยฮะกำลังจะบ่นเลย เจอสักทีครับ ผมขับวนหลายเกาะมากๆเลยฮะปลาวาฬสีน้ำเงิน ถูกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเรดาร์แป๊บหนึ่งนะ มันมี 2 ตัวเองเหรอ ใช่ไหม ผมมองไม่ผิดใช่ไหม2 ตัวปลาวาฬสีน้ำเงินอะใช่จริงด้วย มีแค่2 ตัวเอง โอ้โห ตายเลยกิจกรรมนี้ แย่งกันแน่ๆฮะ ขนาดออก้ามี 5 ตัวยังแย่งกันแทบตายเนี่ย ส่วนเบ็ดที่ผมใช้ก็จะเป็น No Light Rod นะครับ enchant ก็เป็น Sturdy เนาะส่วนเหยื่อก็เป็นเหยื่อสาหร่ายฮะผมเน้นตกเร็วนะ ตกเร็วดึงปลาขึ้นไวมี ฟันปลานะครับ โอเค เน้นดึงเร็วนะทำเวลานิดนึงนะ เขาเรียกว่าอะไรนะอาณาเขต ในการตกปลาเนี่ยมันกว้างมากเลยนะคุณผู้ชม เป็นไงฮะ No Light Rod กับ Sturdy เร็วมาก เจอปลาที่มันดึงหนักๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ น่าจะเป็น combo ดึงปลาเร็วที่สุดแล้วนะ ไม่นับพวกโปรนะครับ อันนี้แบบคนเล่นปกตินะ ข้อเสียคือ Resident มันน้อยไปหน่อยนี่ไงปลาหมึกอะ เดี๋ยวจะหวดให้ดูครับ เจอ Sturdy แป๊บเดียวฮะ ถ้าไม่ใช่ Sturdy เนี่ยดึงนานมากเกือบนาทีอะ โอเค อันนี้ไม่เกิน15วิเลย เอาเรื่องอยู่นะ ผมว่าปลาวาฬสีน้ำเงินเนี่ย ตกยากนะครับ ตกยากมากเลย ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะตกได้ตอนไหนอุ๊ยมาแล้วคุณผู้ชมครับปลาวาฬสีน้ำเงินระดับ exotic ก็เสร็จผมแน่ฮะ No Light Rod ชิวๆเลยครับ ขึ้นมา เรียบร้อยฮะ หน่วย10ร้อย200,000ใช่ไหมทำไมน้ำหนักมันเยอะมากเลยฮะตัวนี้ผมตกนานมากเลยนะครับคุณผู้ชมอีกนิดนึงเนี่ยมันก็จะถึงบ่อของมันแล้วนะ เอาเป็นว่าภารกิจรอบนี้ก็สำเร็จนะครับ ได้ปลาวาฬสีน้ำเงินมาสักทีนะ อันนี้ผมก็อยู่เซิร์ฟปกตินะครับ ตอนแรกมี 3-4 คนนะ ตอนนี้เหลือ2คนแล้วฮะ ตกยากขนาดไหนฮะตกจนคนท้อ ยาวๆเลยครับ เผื่อจะฟลุกได้2ตัวนะไปซะแล้วครับคุณผู้ชมปลาวาฬสีน้ำเงินนะสรุปผมได้ตัวเดียวนะเฮ้ย เมกาโลดอนติดซะด้วยฮะ ปิดท้ายคลิปซะหน่อยฮะ เมกาโลดอนมันเกิดนะผมก็เลยมาหวดซะหน่อยฮะ เผื่อในอนาคตมันอาจจะเอาไปใช้คราฟเบ็ดอะไรฮะ มีโอกาสก็ตกไว้ฮะเรียบร้อยครับคุณผู้ชมติดสถานะเฮกซะด้วยเมกาโลดอนส่วนอีกตัวก็เป็นวาฬสีน้ำเงินนะครับหน้าตาน่ารักดีนะ มันต่างกันมากเลยฮะระหว่างสัตว์กินพืชกับสัตว์กินเนื้อ จริงๆปลาวาฬมันก็กินเนื้อนะแต่ว่ามัน ก็ไม่ได้เป็นนักล่านะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการตกปลา